สวัสดีค่ะ Berry C U นะคะ วันนี้เราพามาชมแปลงราสเบอร์รี่ที่กำลังติดผลสวยๆเลย น้องเขากำลังตัดเพื่อนำไปใส่กล่องนะคะ นี่ อันนี้ชื่อฮิมโบท็อปนะคะ พวงจะสวยมากๆ นี่เลยค่ะ ดอกสวยมากเลย ตอนนี้สวนเราราสเบอร์รี่กำลังติดผลเยอะเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ เอ่อ สามารถมาเดินเก็บได้ ขอดูหน่อยค่ะ สวยไหม ไหน ว้าว สวยมากๆ ขายยังไงคะ กรัมกี่กรัมกล่องละเท่าไหร่
สองร้อยเจ็ดสิบกรัมสามร้อยค่ะ
สองร้อยหกสิบกรัม
หกสิบกรัม
สามร้อยบาท
สามร้อยบาทค่ะ
อ่า ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ มาเก็บได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ใหม่ของเรา ซึ่งต้นไม่สูง แต่มีความติดผลสวยมาก ใบก็สวยค่ะ อันนี้เอาไว้ใบไว้ทำชา แล้วแวะมาชมและเก็บผลสวนเราได้นะคะ ที่นี่ Berry C U ค่ะ